สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้เฮาจะเยียะแก๋งอ่องป้าวใส่หมูเจ้า อี่แม่เปิ้นก็ใส่เม็ดผักป้อมลงไปต๋ำก่อนเนาะ ต๋ามด้วยจะไคร้เจ้า ต๋ามด้วยหอมแดงเจ้า หอมขาว ต๋ามด้วยเกลือเจ้า ต๋ามด้วยกะปิเจ้า แล้วก็จะมีพริกแห้งเจ้า ใส่พริกแห้งป่นลงมา หรือว่าจะใจ๊พริกแห้งเป๋นเม็ดก็ได้เจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ตักพริกแก๋งมาลงในหม้อนี่เลย อี่แม่เปิ้นก็เอาหมูใส่ไว้ละ นี่ มีน้ำล้างครกแหมหน่อยนะเจ้านี่นะ เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เอามาตั้งไฟนี่เลย นี่เฮาก็จะคั่วหมูก่อนนะเจ้า นี่ นี่เจ้า คั่วมาสักกำ เฮาก็เติมน้ำเลยนี่ คั่วมากำเดียวนะเจ้า หมอกหมูสุกอะลุบบุบบับเนี่ย นี่เจ้า พอน้ำแก๋งเดือดแล้ว เฮาก็ใส่อ่องป้าวลงมาเจ้า อ่องป้าวหรือว่ายอดมะพร้าวอ่อนนี่เนาะ นี่ วันนี้แก๋งอ่องป้าวใส่หมูเหมาะๆ เจ้า หวานจวกๆ เน่อวันนี้นะ นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ปิดฝาไว้กำ นี่เจ้า อี่แม่สุกแล้วก็ใส่แป้งหวานลงมาเจ้า นี่ ใส่แป้งหวานแล้วก็คน คน คนเลย เอาแป้งหวานใส่ในปากมาเรียบร้อย <laughs> เสร็จแล้วก็จะชิมดูก่อนนะเจ้า
ปากหลวง
ใจ้ปากหลวงวะ <laughs> ลืมเอาจ้อนออกมา เป๋นไง
ใส่จ้อนเดียวได้เนาะ
อะหยัง พริก เสร็จแล้วก็เด็ดผักปอมเปอร์ลงเลยเจ้า นี่ บิดๆ ใส่ผักปอมเปอร์หรือว่าผักชีฝรั่งเนาะ เมื่อกี้นี่ว่าอันปอแล้วอะ สีแค่เผ็ดไปหน่อยวะ <laughs> ขนาดใส่พริกจ้อนเดียวอะ แต่รสชาติจับแล้วเจ้า นี่ เรียบร้อยละ สุกละ โอ้ นี่เจ้าดู โอ้ หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาด เรียบร้อยละ ตักใส่ถ้วยเลย กับข้าวมะแลงนี่มาเหมาะเจ้า แกงอ่องป้าวใส่หมูลำๆ ถ้าเปิ้นๆ มักวุ้นเส้นนี่ก็ใส่ได้นะเจ้า แต่พอดีว่า เตื้อเวลาเฮากิ๋นเนี่ยมันชอบไก่เนาะ ก็เลยบ่ใส่เจ้า อันนี้เหมาะ ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า แกงอ่องป้าวหวานๆ ลำๆ ใส่หมูนี่เนาะ ดู หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาดเจ้า เหมาะขนาดเน่อ อ่องป้าวนี่นะ เฮาจะเอามาต้ม มาแก๋ง มาผัดก็ลำหมดนะเจ้า หวานจกๆ เลยเน่อ ดู หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาด